สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่สามเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม ลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนายังไม่เข้าเลยทุกคน หลวยถ้วยเลยนะ หลุดเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วแหละ ยังไม่เข้าเลย ห้าศูนย์หกเก้าห้า ห้าศูนย์หกเก้าห้านะ ผมไม่หนึ่งกับสอง ไม่มี ไม่มีเลย นะ เน้นหนึ่ง อ่า หนึ่งห้า สองห้า สองเก้านะ ออกมาห้าเก้า ออกมาเก้าห้านะ ถ้าพี่ๆเอาห้ากับมาจับวินกันกับเก้าเนี่ย ถ้าใครเล่นเลขวินนะ ได้ ได้เก้าห้าอยู่นะ ถ้าจะเล่นเลขวินนะ ก็เอาตัวเลขในหกคู่นี่แหละนะ มาจับ มาจับวินกันนะ หนึ่ง สอง แปด เก้า มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับลาวพัฒนา เวลาหลุดก็หลุดยาวเลย ผมว่าเก้าศูนย์หนึ่งนะวันเนี้ย เก้าศูนย์หนึ่ง เอ่อ เก้าศูนย์หนึ่งนี่ เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย ผมเอาเก้ากับศูนย์นะ แล้วก็ตัดหนึ่งออกนะ เอาศูนย์กับเก้าแล้วกันนะ ศูนย์กับเก้านะครับ ก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าห้า เก้าสอง แล้วก็เก้าสามนะครับ ตัวกัน ศูนย์สี่ เก้าสี่นะ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด เน้นที่ศูนย์ละกัน เก้าศูนย์หนึ่ง จะมาเก้าหนึ่งไหม ลองพิจารณาดูนะ ผมได้เก้าศูนย์หนึ่งนะ แต่ว่า อืม ศูนย์หนึ่ง ไม่น่าจะมานะ ถ้า ถ้าจะเป็นเก้าหนึ่งนี่ก็ไม่แน่นะ ผมก็อยากจับอยู่นะแต่ว่า แต่ว่าตัวเลขมันจะเยอะนะอืม ก็เลยตัดออกแล้วกันนะไม่เอา ถ้าจะเอาไปจับเพิ่มก็เป็นก็ก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะ ผมจับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเลขเยอะ ตัวเน้นศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็เก้าห้านะครับ หวยลาวพัฒนาเลขสองตัวก็จบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัวนะครับผม เลขสามตัวนะครับเน้นที่ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง เจ็ดแล้วก็ศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ หวยลาวพัฒนาก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม <coughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ